อ๋อ
คุณคะ คุณจะไปไหนคะ
ผมจะมาเดินเล่นนี่แหละ แต่เมื่อกี้นี้ผมเห็นเด็กแต่งตัวเหมือนคุณเลยอ่ะ
ใช่
ทำไมเขาถึงแต่งตัวเหมือนคุณเลยอ่ะดำดง
ค่ะ เอาจริงเนี้ยมันก็มั่นใจได้แล้วว่า ฉันคือแม่พิมพ์ของชาติ
พิมพ์ไหนเอามันมาเป็นวะ
กูเป็นได้ก็แล้วกัน
ผมก็มาเดินเล่นอยู่ในป่านี่แหละครับ
ครับ โอเคครับ
นิดหน่อยก็ยังดี ต่อเขาบอก
ไม่ได้ไม่ได้ต่อ อย่าพูด โอ้ย
อ้าว
เว้ยซื่นใจรู้นี่
ว่าแต่คุณเถอะเป็นผู้หญิงเนี่ย มายืนอยู่กลางป่ากลางเขาแบบนี้ไม่กลัวบ้างเหรอ
มันก็กลัวค่ะ มันก็เป่าเปรียบหัวใจแต่ว่า ก็อยากมีคู่ใจมั่งอ่ะ <laughs> ว่าแต่คุณน่ะว่างไหมที่แบบจะคุยกันน่ะ
อ๋อผมก็ว่างอยู่ครับ
เดี๋ยวเราคุยกันลงตัวแล้วเดี๋ยวพาเที่ยวถ้ำ
คือบ้านคุณอยู่ในถ้ำเหรอ
ไปดูไม่มีคิตตี้อยู่ในถ้ำเลยนะ
คิตตี้ไปอยู่ในถ้ำ
คิตตี้อยู่ในถ้
มีคิตตี้
คิตตี้อะไรไปอยู่ในถ้ำเข้าไปในถ้ำไม่เจอใครเจอแต่แม่มันนั่งอยู่
ำมันคิตตี้ก็ไหนมันแมวโพง
เธอมีแฟนหรือยัง อย่าไปกัดเขาติลูก ใจเย็น
ตัวอะไรไปโดนตูดกูวะ
ไปเหรอ
ชื่อดำดง
พูดมีหางเสียงหน่อย พูดมีหางเสียงหน่อย ชื่ออะไรครับ
ดำดง
ดำดงค่ะไหนลองพูดดำดงค่ะ ชื่ออะไรครับ
ดำดงข่าวะ
เออแล้วมีแฟนหรือยังครับ
ไม่มี
ไม่ไปเลย
ไม่
ไม่ใช่
เพื่อน
ไม่ใช่
ต้นตรงนี้
ได้เคป่ะ
ใช่ไหมครับ
ดีป่ะป่ะเออเจอกันคนเดียว
อีบ้านี่มึงพูดคนเดียวเลยว่ะอีก
นี่คุณ
เพื่อ
คุณก็ไม่มีแฟน ผมก็ไม่มีแฟน
เพื่อ
เพื่ออะไร
เพื่ออะไรมึงมายืนคุยกับกูเพื่ออะไร ชอบหน้ามันเลยวะ
ผมเหงา ผมแหมเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไป
ไม่ชอบชีวิตน่ะไม่ได้ชอบคนรูปร่างเหมือนตุ๊กแกโดนประตูหนีบแบบมึงนะ
แหมรูปร่าง
รูปร่างเหมือนนี่หูดูที่เนี่ย
ใช่สิตากูไม่ตีนี่ชอบคนตาตีนี่ ตากูโตนี่เอาใหญ่ชอบคนตาตีใช่สิกูดังไม่แมบเท่าไหร่ อันนี้คือโมโหแทนนะ อันนี้คือออกตัวนะเนี่ย ออกตัวนะ
ไม่ไปว่าเขา
ทำไมว่าไม่ได้
เขาก็ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย ไอ้ตุน ไอ้ตุน
ฮะ
เขาชอบใจมึงก็ไปหาทำแท้
ชอบเกินไป ออกนอกหน้านอกตา
ไปซะไป ไป กูไม่ชอบหน้ามึงไป
ถึงที่เธอไม่ชอบหน้าฉัน แต่ฉันชอบหน้าเธอนะ
กูจะอ้วกออกมา กูจะอ้วกออกมาแท้ๆ ล่ะ
นี่ถุงเท้ามึงไป จะไปเตะบอลที่ไหน ทำไมมันแต่งตัวไม่เหมือนคนเลย